ตำนานเซนเซย่าตอน Griffin Minos สเปกเตอร์อันดับหนึ่ง ในเรื่องเซนเซย่าเนี่ยกองทัพของเทพฮาเดสจะประกอบไปด้วยสเปกเตอร์ดาวมาร108 ตน ซึ่งสเปกเตอร์ที่เก่งกาจที่สุดก็น่าจะหนีไม่พ้น 3 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรกไวเวิร์นราดาเมนทิส การูดาไออาคอส และ Griffin Minos ซึ่งถ้าจะถามว่า 3 คนนี้เนี่ยใครเก่งที่สุดคำตอบก็น่าจะเป็น Griffin Minos ผู้นี้นะครับ เพราะตามตำนานกรีกแล้วทั้ง 3 คนนี้คือ 3 เทพสุภา ผู้ที่ทำหน้าที่ตัดสินโทษของเหล่าดวงวิญญาณของคนที่ตายลง ไออาคอสจะตัดสินดวงวิญญาณที่มาจากโลกฝั่งตะวันตก ส่วนราดาเมนทิสเนี่ยจะตัดสินดวงวิญญาณของคนที่มาจากโลกฝั่งตะวันออกนะครับ และสุดท้ายไมนอสจะทำการตัดสินครั้งสุดท้าย นั่นก็เท่ากับว่าใน 3 เทพสุภาเนี่ยไมนอสจะมีอำนาจมากที่สุดนะครับ และในเรื่องเซนเซย่าเนี่ยไมนอสจะได้สวมชุดเกราะเซอร์พรีสกริฟฟิน ซึ่งไอ้เจ้าตัวกริฟฟินหรือกริฟฟอนเนี่ยเป็นสัตว์ในเทพนิยายที่เป็นส่วนผสมระหว่างนกอินทรีกับสิงโต หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับสัตว์วิเศษตัวนี้นะครับ เพราะมันมีลักษณะคล้ายๆกับตัวฮิปโปกริฟในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลย แต่นั่นคือลูกครึ่งระหว่างนกอินทรีกับม้า พอมาดูดีไซน์ของเซอร์พลีสกริฟฟินแล้วเนี่ยก็ดูสง่างามมากเลยนะทางด้านฝีมือของ Griffin Minos เนี่ยท่าไม้ตายของเขาเนี่ยก็จัดว่าโหดเหมือนกันนะ Cosmic Marionation ใช้พลังสร้างเส้นด้ายสุดแกร่งขึ้นมา ยิงไปยึดติดกับร่างของศัตรูเอาไว้ เท่านี้ก็สามารถบังคับร่างของศัตรูได้ตามใจเลยครับ เหมือนกับหุ่นชักใยเลยเนี่ย เจมินี่คานอนที่โดนท่านี้เข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นของเล่นของไมนอสไปเลยครับ สั่งให้หักนิ้ว นิ้วก็หักดังเปาะเลย ถ้าเกิดว่าจะหักคอแล้วก็คงจะทำได้ไม่ยากนะ คานอนเนี่ยเกือบสิ้นชื่อแล้วนะครับ ถ้าฟีนิกซ์อิคิไม่มาช่วยเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่าเส้นด้ายของท่า Cosmic Marionation เนี่ยมันมีความแข็งแกร่งมากไหม ถ้าปักเข้าสู่ร่างเป้าหมายแล้วสามารถควบคุมเป้าหมายได้เนี่ยอันนี้มันโหดจริง แต่อิคิก็สามารถทำลายเส้นด้ายเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายอะนะนั่นอาจจะเพราะว่าอิคิมันเก่งมากก็เลยสามารถทำลายเส้นด้ายได้ ซึ่งอิคิเนี่ยมันก็เก่งจริงอะนะเขาสามารถเอาชนะการูด้าไออาคอสได้อย่างง่ายดายเลยครับ ถ้าต้องมาสู้กับไมนอสจริงๆเนี่ยอิคิอาจจะชนะก็ได้นะแต่กลายเป็นว่าคานอนแพ้ไมนอสและไมนอสก็ถูกอิคิทำลายท่าไม้ตาย แต่ในตอนศึกโพไซดอนเนี่ยอิคิก็ไม่สามารถเทียบชั้นคานอนได้เลยนะ แพ้กันไปกันมาแบบนี้ ถ้าจะให้ตัดสินว่าใครเหนือกว่ากันเนี่ยก็ยากอยู่นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย Griffin Minos น่าจะมีระดับพลังที่เหนือชั้นกว่าไวเวิร์นราดาเมนทิสนะก็เพราะว่ามีนอสสามารถเล่นงานคานอนจนย่ำแย่เลย แต่ทางด้านราดาเมนทิสที่ต่อสู้กับคานอนเหมือนกันเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะโดนคานอนอัดยับอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะ และอีกช็อตหนึ่งที่เราได้เห็นความแข็งแกร่งของไมนอสก็คือตอนที่เหล่าโกเซนทั้ง 12 รวมพลังการระเบิดกำแพงวิปโยคในจังหวะนั้นไมนอสก็ทะเลอะทะล่าเข้าไปครับแล้วก็โดนแรงระเบิดเข้าไปด้วยนะซึ่งไมนอสก็รอดมาได้ครับไม่ตายอึดจริงและสุดท้ายไมนอสก็ได้ไปปะทะกับเฮียวกะตรงหน้าทางเข้าห้วงมิติที่จะพาไปที่เอริเชียนเฮียวกะได้สร้างกำแพงน้ำแข็งที่ไม่สามารถทำลายได้ปิดกั้นทางไม่ให้มินอสเข้ามาแต่ไมนอสก็สามารถทำลายได้อย่างง่ายดายเลยครับบ้าน่ะไปไม่ได้ไงเนี่ยและเฮียวกะก็โดนท่าไม้ตาย Cosmic Marionation เข้าไปแต่ก็กลายเป็นว่าเส้นด้ายสุดเจ๋งของไมนอสเนี่ยก็ถูกความเย็นของเฮียวกะแช่แข็งแล้วก็ทำลายท่าไม้ตายนี้ลงอย่างง่ายดายเลยครับโถ่เอ้ยดูเป็นเส้นด้ายที่ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่เลยนะโดฟลามิงโกดูจะถนัดการใช้เส้นด้ายมากกว่าเยอะ แต่ยังไงความอึดถึกทนของไมนอสเนี่ยก็ของจริงนะหลังจากที่โดนลูกหลงพลังของ 12 โกเซนรวมกันแล้วยังไม่ตายเนี่ยไมนอสก็มาโดนท่าไม้ตาย Aurora Execution ของเฮียวกาเข้าไปอีกซึ่งมันก็ยังรอดมาได้ครับเฮ้ยนี่คือท่าไม้ตายที่ปลิดชีพท่านอาจารย์คามิลผู้ที่เป็นโกเซนเลยนะความอึดของ Griffin Minos เนี่ยเหนือกว่าโกเซนอีกงั้นเหรอและสุดท้ายไมนอสก็จบชีวิตลงตอนที่กระโดดตามเฮียวกะเข้าไปในห้วงมิติซึ่งห้วงมิติอันนี้เนี่ยจะผ่านเข้าไปได้เฉพาะผู้ที่เป็นเทพเท่านั้นซึ่งพวกเฮียวกะมันมีเลือดของอาเทนาอยู่ที่คลอสไงก็เลยรอดแต่ไมนอสเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาครับก็เลยโดนห้วงมิติบดขยี้ร่างกายจนแหลกเละไปเลยกว่าจะตายได้อึดถึกทนจริงๆเลยเนี่ย Griffin Minos ในภาคหลักเนี่ยดูจะไม่ได้โชว์ฝีมือทางด้านการโจมตีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็น Griffin Minos จากภาค The Lost Canvas ก็จัดเต็มท่าไม้ตายสุดโหด Gigantic Flutter Flap รวบรวมพลังผสานเข้ากับปีกของชุดเกราะเซอร์พลีสแล้วก็สะบัดออกไปกลายเป็นพายุทอร์นาโดที่รุนแรง พลังทำลายเวอร์วังอลังการมากครับกวาดรอบบริเวณเรียบเลยนะและปีกของกริฟฟินเนี่ยก็เป็นโล่ป้องกันที่แข็งแกร่งมากครับป้องกันการโจมตีได้ดีเยี่ยมบวกกับท่าไม้ตาย Cosmic Marionation ดั้งเดิมโกเซนพิเซสอัลบาฟิก้าที่มาต่อสู้กับมินอสเนี่ยเรียกว่าแทบจะแพ้หมดรูปเลยครับแต่สุดท้ายอัลบาฟิก้าก็กัดฟันลุกขึ้นมาต่อสู้แลกชีวิตแล้วก็สังหาร Griffin Minos สุดโหดตัวนี้ลงจนได้ซึ่งถ้าจะพูดถึง3ผู้ยิ่งใหญ่จากกองทัพนรกในยุค The Lost Canvas เนี่ยใครเก่งกาจที่สุดอันนี้ก็บอกยากจริงๆนะถึงมีนอสจะตายเป็นตัวแรกแต่ก็สามารถเก็บอัลบาฟิก้าได้เหมือนกันนะครับหรือคุณจะบอกว่าอัลบาฟิก้าไม่เก่งอย่างนั้นเหรออัลบาฟิก้าโคตรเก่งบอกให้ และนี่คือเรื่องราวของสเปกเตอร์อันดับหนึ่ง Griffin Minos หรือจะเรียกว่าไมนอสก็ไม่ผิดนะ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะอ่านมังงะให้สนุก สวัสดีครับ